สวัสดีครับ ตอนนี้แอดก็มาอยู่วัด ป่าแห่งหนึ่งเนาะครับเนาะ ที่มาถามเด็กปู่ ปู่เพิ่นมาจากทางสุรินทร์พู้นนะครับ เพิ่นมาเมื่อแรกเพิ่นก็ฝัน เพิ่นว่าเพิ่นฝัน มีคนมา นั่งคุยกันเรื่องเลข ให้ปู่ฟังเนาะครับเนาะไปฟัง ว่าปู่เพิ่นสิว่าจังใด ไปฟังส่วนกันเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ปู่ฝันว่าจังใดครับ แปล
กับมือ
เว้าความฝันส่วนท่านผู้ชมนะครับ
มือหลวงปู่มาน่ะล่ะก็ฝันว่าเขาโศกัน
ครับ
โศกันว่า ผู้หนึ่งว่า197ผู้หนึ่งว่า177
อ๋อครับโซกันมาอันบ่ครับ
พวกผู้หญิงเขาโศกัน
ครับ เมื่อปู่มาฮอดมื้อแรกบ่ครับ
แต่มันสิแม่นเลขหรือมันสิแม่นหยังก็บ่ฮู้
เพิ่นใส่ชุดหยังมาครับ
กับมันก็ แบบธรรมดาพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ
อ๋อครับ
ก็ปรากฏว่าเขาโศกันนะ
เพิ่นย่างโสกันมาติครับ
แต่นั่งโศกันนี่ล่ะ วันนี้ย่างเรานั่งโศกัน
โอ้นั่งโสนั่งคุยกันมาโอ้นั่งคุยกัน
นั่งคุยกันนี่ล่ะ ผู้หนึ่งว่า197ผู้หนึ่งว่า177
อ๋อครับ ผู้หนึ่งว่า197ติครับ
ผู้หนึ่งว่า177เพิ่นก็ว่าซั่นมันล่ะมันก็บ่ได้ฝันอีหยังดอกก็ฝันก็ว่าบ่ฝันก็ฝันอยู่ดอกฝันเรื่อยเปื่อยนะ
โอ้ โอ้
ฝันธรรมดาไปนี่ล่ะ แต่มันสิแม่นเป็นจังไดก็บ่ฮู้มันล่ะ
บัดนี้ตั้งแต่มื้อมาฮอดมาที่แรกกันบัดนี้บ่ได้ฝันเทียนบ่ปู่
ก็บ่ ได้ฝันเกี่ยวแก่กับอันแบบนี้นะก็ฝัน
ครับ
เรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆ ฝันธรรมดาคือหมู่เฮาฝันธรรมดานี่ละ ฝันบ่หันแน่บ่นี่แน่ไปซะละ ล่ะมันสิแม่นก็แม่นตัวนั้นละ
โอ้แม่นก็แม่นตัวนี้เห็นบ่ปู่197ติครับ
197กับ177 เขาโศกันนะ
โอ้ 1 โอ้197กับ177ติครับ โอ้
เขาโศกันจังซั่นละ มันแม่นมันก็สิแม่นละ
ครับคันมันแม่นติครับ
<laughs> ถ้ามันบ่แม่นก็ตัวไผตัวมันละ
ครับ <laughs> มันก็ต้องมีเกินมันก็ต้องมีเข้ามีออกเนาะครับเนาะจะไม่ถึกจะมันจะออกตัวใดเนาะครับเนาะ
โอ้ย โอ้
บ่มีคนบ่มีไผฮู้เด้ครับ
มีแต่คนเดาเอาล่ะ
ครับบ่มีไผฮู้เด้เนาะครับมันจะออกตัวใด
บ่ มีไปหูดอกอันหูมันรวยเหมือนล่ะซุ่มมันออกกีบอกเกิบมันก็ฮอกก็ไปหาคือกันนั่นล่ะ
ครับ
ซุ่ม ผีเขาเจ้าส่งก็ว่าไปคือกันล่ะว่าจะตัวเจ้าของมักกันละ บางเทื่อมันก็หมานไปซื้อดอก
อืมครับ ครับราคาเตรียมกับหมานติครับ
ไปหูเลขหูเบอร์ปานนั้นรวยตายตี หลวงปู่ว่าเชื่อดอกว่า เลขไอ้นั่นไอ้ไข่ไอ้เคยไอ้ คนร้อยคนพันคนไปจุดธูปมันสิถึงตัวผู้หนึ่ง
แม่นอยู่ครับมันหลายเนาะครับเนาะ มันหลายคน
อันนี้จริงก็หมดพันคนก็มันได้ตัวเดียวไปกันไปตีละ
ครับอันนี้ไปหลายคนได้หลายตัว แม่นบ่ครับปู่
<laughs> มันบ่ถือผู้หนึ่งก็ถือผู้หนึ่งตัวก็คำสนดคือหลวงปู่สวงมื้อนี้ละ
ครับ
คนไปมือหนึ่งเป็นพัน เสียงธูปมันก็สิจูดไปมันถือตัวผู้หนึ่งบ่ถือ
บ่ถือผู้หนึ่งก็ถือผู้หนึ่งเนาะครับเนาะว่ามันหลายเนาะครับ
ไว้ คือเรียกต้นไม้ต้นไหลจอมปลวกจอมหยังมื้อนี้ล่ะมันไผมีโศกมันก็แนมเห็นตัวมันสิมาน
เนาะครับผู้มีโชคมีบุญก็ได้เนาะ
เอามีโศกบ่ต้องไปหา หลวงปู่นั่นหลวงปู่นี่ดอกนอนฝันอยู่เฮือนก็ถือ
ผู้สิถือครับผู้ก็เจ้ามีดวงเนาะครับเนาะ
พวกรางวัลที่หนึ่งมันก็บ่แม่นมันฝันนี่หยังมากมายดอก
ก็ซื้อเดาๆเนาะครับเนาะพระเจ้าซื้อเดาๆ
<laughs> มันมักมันก็ซื้อ
ผู้ซื้อเดาๆได้ถือเสย
อันละก็บ่แม่นว่า ให้งมง่ายล่ะก็บ่แม่นว่ามันห้ามกันบ่ได้ดอกของมื้อนี้
ครับแม่นอยู่ครับ
มันของคู่กับคน
ครับ
บ่ว่าแต่ประเทศเฮาประเทศเขาก็เล่นคือกัน ความอยาก
เมื่อว่ามันแถวเฮาว่าเล่นทุกประเทศพุ่นเนาะ
ไม่
แล้วนำหมู่นี่
บ่ว่าแต่ ฝรั่งมันก็เล่นได้หันขายให้มันนั่นประเทศมันนั่น
ครับ
ความอยากของคน อันละให้มันมันก็ถือ
เนาะ ครับด้วยความหวังของคนเนาะครับเนาะ
มันบ่มีดอกไผสิไปถือเลขยังเมื่อปีเมื่อชาติ อันผู้บ่มีโชคก็โตเขาว่าถือก็ซื้อน้อยๆเพิ่นว่า โตเขาว่าบ่ถือเพิ่นซื้อหลายใด
ครับ
มันเป็นซั่น ล่ะหันแม่นเฮาหมานมันก็สิมาเองเฮาดอก
คันมีโชคมีดวงมีบุญวาสนาเนาะปู่เนาะ
มีโชคมี มีโชคมีบุญวาสนานอนฝันเอาซื่อๆก็ได
นอนฝันเอาซื้อก็ได้
้ มันก็ เราพิจารณาเบิ่ง เสี่ยงเบิ่งค่า
ครับ
มันฝันเป็นตาได้ก็ลองซื้อเบิ่ง
ครับปู่เพิ่นว่าลองซื้อเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชม เสี่ยงดวงเบิ่ง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ามันเข้าเนาะปู่เนาะ
ค่ามันหมาน
ค่ามันหมานใส่ปีใหม่
ค่ามาที่แรกค่าเพิ่น ให้โชคกับบุญของเพิ่นคือกันละ
แม่นอยู่ครับค่าเพิ่นให้โชคมาใหม่เนาะปู่เนาะ มาก็มามื้อแรกซะเนาะปู่เนาะ
มื้อแรกก็บ่ได้คิดว่าสิฝันได้มาเมื่อยๆมาฮอด4 ทุ่มก็ นอนหนาวๆก็ ว่ามาโศกันยังมาโศเรื่องเลขบ่คือว่าในใจเจ้าของรักตื่นขึ้นมา
ครับ
สิโศเรื่องเลขตัวมันว่าจังซั่นเนาะ
โอ้ มาโสเลี้ยงเลขติปู่
มันสิแม่นตัว มันโศจังซั่นมันสิโศเรื่องเลขตัว
โซเรื่องเลขเท่าแล้วบ่ได้โซแนวอื่นเนาะ
โอ้ยเสือได้อื่นแล้ววัน 197กับ 177มันก็เสือเรื่องเลขตัว
เออ เออ ครับแม่นอยู่ครับ197กับ177ก็โซเรื่องเลขเท่าแล้วหั่น
ผีผมแม่นว่าผีสิงูเลขได้
เออ
ผีผู้บ่ฮู้เลขก็มีได้
โอ้พี่บ่ฮู้เลยก็มีแต่ปู่
<laughs>
เออ
ผีว่ากับผีก็ไปตามน้ำข้นผีเนาะ
ครับ
พวกตายไปพวก กรรมบ่หลายบ่ได้ตกนรกบ่ได้ขึ้นสวรรค์ เป็นสัมภเวสีล่องลอยในวัดในว่ากัน
อืม
มวนคือคนเฮานี่ละ
โอ้แม่ครับ
ผู้มักอยู่ว่ากินเหล้าเมายาก็กินไปคือกันนั่นล่ะ ผีก็ได้
ปู่มาอยู่ใกล้ๆจังซี่ปู่บ่ นอนหลับอยู่ <laughs> ปู่
บ่คือย่านหัวมันดอก
โอ้ย คันกลางเว้นคันปู่บ่อยู่นี่ผมบ่กล้าเข้ามาเด้ปู่
ย่านหัวมันยังภาษาเมียน
โอ้ยผมบ่กล้าเข้ามาหรอกครับ
<laughs> มึงเฮาก็เป็นผีคือกันตัว
จั่งใดว่าซั่นปู่
เอาผีดีพอทันตายเนาะ
โอ้ย
มันสิหลอกแบบได้ผี หลอกได้ก็อย่าไปย่านหัวมันตี มึงอยากหลอกแบบไหนมึงหลอกเลยบอกมัน
อืมปู่บ่ย้านเลยบ่ครับ
เศร้าย่านอ่ะขี้ข้านย่านมัน
โอ้ย
มันสิมาแบบใดบ่ย่านมันดอกผี ก็คนตายไปไปเป็นผีเนาะตั้งแต่เป็นคนยังบ่ย่านตายแล้วก็ย่านกระดูกหัวมันหยัง
ครับ ปู่บ่คักเนาะ
ว่าปู่คนบอกจังซี่ได
ครับ
หาจำนั่นละ
นะครับ ครับปู่เพิ่นว่าส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ มี197กับ177เนาะครับท่านผู้ชม ฟังไปเป็นแนวทางไปเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะครับเนาะเปลี่ยนหมานปีใหม่
ไปร้องเพลง เล่าหยังหนองเทมันเทใส่ข้อนี่ว่ามันสิมีศูนย์นำกับบ่ฮู้เลขนะ
อืม
20ก็งามอยู่
โอ้ปู่ว่า20ก็งามติครับ
ตามความคิดของข่อยดอกล่ะ
ครับ อันนี้ก็ความฝันแม่นบ่ปู่
ความฝันนั่นล่ะตามความคิด
ครับ
คิดว่านะต้นแต่ว่าตัวนี้มัน บ่ได้มันเขาบ่ได้บอกเป็นโตเป็นหยังนะความฝันแล้วก็คิดว่า
ครับความฝันติครับ
ความฝันแล้วก็คิดว่า นั่นล่ะ
ปู่ว่า20ก็งามติครับ
คิดว่าได้ให้มัน
ครับ
มักก็มักจังซี่ละ มัก20นำ
โอ้มัก20นำนะครับท่านผู้ชมปู่เพิ่นว่า20ก็มัก ซื้อไว้พอได้ฟังก็ได้เนาะปู่เนาะเอาพอได้ฟัง พอได้เฮ
<laughs> พอได้รุ่น
ครับพอได้ลุ้นพอได้เฮนำกับเจ้า
ตัวแอมมัน
ครับตัวแอมปู่เพิ่นว่าตัวแอมมันว่าซั่น อืม มันก็บ่แน่เนาะปู่เนาะ
ไว้ของมันมีห่างไหมเอาเลยมือโตละ
เออ ออกได้หมดกูโตเลข
อันละมันสิมาก็มาตลาดแต่ปีใหม่
ครับ
ไปโชคดีโชคดีหมานหมาน
ครับ ครับครับปู่ครับ
รวยเรียกรวยเบอร์
ครับปู่เพิ่นว่ารวยเหล็กรวยเบอร์เนาะครับเนาะ ให้โชคหมานใส่ปีใหม่เนาะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อสวัสดีครับ